สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดญาติผู้บำบัดแฉ นายดาบตำรวจเรียกเก็บเงินจากเหยื่อค่ายบำบัดโหด หกหมื่นห้าพัน บาทอ้างเป็นค่าแรกเข้าจากกรณีนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาพร้อมทนายความได้นำผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตผู้บำบัดจากวัดท่าพุราชบำรุงตำบลด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามเพื่อเอาผิดเจ้าหน้าที่และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์กักขังทรมานซึ่งอาจเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายความผิดค้ามนุษย์โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความพร้อมครอบครัวผู้เสียหายจำนวนหนึ่งเดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกจักรพัฒน์กลิ่นอ่อนรองสารวัตรสอบสวนกกห้าบกปเพื่อนำหลักฐานเอกสารเป็นสลิปการโอนเงินค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดวัดท่าพุราชบำรุงมามอบเพิ่มเติมให้พนักงานสอบสวนนายไพศาลกล่าวว่าได้นำพยานบุคคลซึ่งเป็นแม่ของผู้ที่เคยเข้ารับการบำบัดในศูนย์ดังกล่าวมาให้ปากคำพร้อมนำเอกสารสลิปการโอนเงินของครอบครัวผู้เสียหายที่โอนให้กับทางศูนย์ดังกล่าวและเจ้าหน้าที่บางนายมามอบให้กับทางพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อเป็นการยืนยันว่ามีการโอนเงินจริงไม่ใช่การกล่าวหาหรือกลั่นแกล้งการออกมาวันนี้เพื่อต้องการปกป้องหมอปลาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตั้งข้อกล่าวหาทั้งที่พวกเราทำเพื่อประชาชนและสังคมโดยญาติของผู้บำบัดเปิดเผยว่าตนเองเคยส่งลูกชายเข้าบำบัดที่ศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดและเคยโอนเงินให้กับนายดาบตำรวจซึ่งมีหลักฐานเป็นสลิปการโอนเงินที่ระบุชื่อบัญชีผู้รับชัดเจนรวมทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน บาทโดยอ้างว่าเป็นเงินค่าแรกเข้าและค่าดำเนินการต่างๆตนเองโอนไปสองครั้งและยืนยันว่าที่ออกมาให้ข้อมูลในครั้งนี้ก็เพราะต้องการปกป้องหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่ถูกตำรวจแจ้งความกลับหลังออกมาแฉค่ายบำบัดโหดแห่งนี้ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ